สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ครับ ตอนนี้ก็ เกิดอุบัติเหตุครับผม ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับ พอดีพาเสี่ยบอยออกมากินข้าวครับผม มาเจออุบัติเหตุครับ สดๆเลยครับผม ก็คือ รถ ชนคนเสียชีวิตครับ นี่ครับ รถคันนี้ครับ รถเก๋ง นิสสันมาร์ชครับผม นิสสันมาร์ชฮะ ตอนนี้ก็ ผู้เสียชีวิตก็คือ นอนอยู่ ตรงนู้นครับ อยู่ไกลๆอ่ะคือมันไม่สามารถถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ดูใกล้ๆได้นะครับ เพราะว่า มันแบบ มันผิดกฎของ YouTube นะ แต่ว่าก็สามารถถ่ายให้ดูไกลๆได้ครับ ตอนนี้ก็คือรถ เขาก็ต้องหลบนะครับ หลบผู้เสียชีวิตซึ่งนอนอยู่กลางถนนนะครับผม ก็ ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนนะครับ แต่เขาบอกว่าน่าจะวิ่งข้ามถนนมาจากฝั่งนู้นครับ โอ้โห อันนี้เราก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผมยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ว่า ท่อนล่างนี้เปลือยนะครับ เนื่องจากว่ากางเกงหลุดไปเลยนะครับ โดนรถลากกางเกงหลุดไปนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำการ พลิกคว่ำหน้าไว้นะครับพลิกคว่ำหน้าไว้ ก็นอนอยู่ตรงนู้นฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะฮะ นี่ครับ ก็ มันไม่สามารถให้เห็นภาพที่แบบ ใกล้ๆได้นะครับ ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุเนาะ คันที่เขาขับมาชนเขาก็คงจะแบบ ใจหายแล้วตกใจอะครับ ตกใจอย่างมากเลย ตอนนี้ก็นั่นครับ ผู้เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่ นะครับผม นะครับ นอนอยู่นะครับ นอนอยู่ นะครับ ซึ่งรอทาง เจ้าหน้าที่มูลนิธิมานะครับ มาเก็บกู้ก่อน ส่วน เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เขาก็ช่วยกันปิดกั้นนะครับ ปิดกั้นถนน เฮ้ย หรือว่าเป็น ไอ้นี่ หรือว่าเป็นผู้ต้องหาก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามีรถตำรวจคันนี้ นี่ครับรถตำรวจคันนี้ แล้วก็มีรถตำรวจอีกคันหนึ่งจอดอยู่นู่น อ๋อ ไม่ใช่ผู้ต้องหานะครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะฮะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าไม่ใช่ผู้ต้องหา เขาข้ามมาจากฝั่งนู้นครับ ตอนแรกตกใจนึกว่าเป็นผู้ต้องหากระโดดลงรถนี่ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจจริงๆครับ ขอแสดงความเสียใจ นะครับ อันนี้ก็ ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับ พี่ๆน้อง FC นะครับ ที่ข้ามถนนหนทางยามค่ำคืนนะครับ ก็คือ มันไม่ใช่จุดให้ข้ามนะครับ เส้นนี้นี่เป็นจุดที่ รถเยอะมากนะครับ ขนาด วันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะรถก็ยังเยอะขนาดนี้ครับผม โอ้ ตอนนี้ทางรถมูลนิธิก็กำลังย้อนมาครับ มาแล้วฮะมาแล้ว
ม้ารวย ม้ารวย คนก็คือเป็นคนเล่ร่อนอ่ะชอบเดินข้ามไปข้าม
อ๋อ เป็นคนเร่ร่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับคนเล่ร่อนเดินข้ามไปข้ามมาไม้เขามาพอดีก็ชน วิ่งตัดหน้าเขาชนแล้วก็ตำรวจก็ไปม็อบมา
มาพอดีเจอ
ตำรวจมาพอดี
อ๋อ ตำรวจไปม็อบมา
ใช่ครับก็ไปม็อบมาแล้วเขากลับมาเห็นว่ามีรถขวางไงเขาก็เลยขวางให้
แต่ดีแล้วที่
ครับครับ
เอารถมาเร็ว
เขาขวางไม่งั้นเดี๋ยว
อุ้ย ไม่งั้นน่ะซ้ำเละไปหมดอ่ะ
โอ้ซ้ำเลยครับ
อ๋อ
วิ่งเลยทันทีแล้ว
เห็นอยู่เช้าอ่ะผมขี่รถมาทำงาน ไอ้คนที่ตายอ่ะ
ครับ
เขาเดินอยู่แถวเนี้ยแหละเขาจะมี
ก็ดู
เหรอ
ถุงดำใบหนึ่งเดิน
ข้ามบ่อย
อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว
ใช่ใช่จะมี
คนเนี้ยเขาชอบไปนอนตรงป้ายรถเมล์ทางเข้าหมู่บ้าน
อ๋อ
เนี่ยป้ายรถเมล์เนี่ย
ข้าม เนี่ยเขาบอกว่าข้ามเขาข้ามบ่อย
โอ
วันหนึ่งข้ามหลายร้อบ
ใช่
แล้วตรงนี้มันมืดๆเลยมูลนิธิก็มีอีก10 กว่าคัน
มีสิวกันแน่นอนนะครับ
เลยเพื่อนกลับมาดูว่าใช่เปล่าใช่
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เพราะเมื่อกี้ผมขี่รถเมล์เลอร์เข้าไปไงผม
เริ่มมาแล้ว
อ๋อก็เป็นคนเร่ร่อนเนาะ
ก็ขี่เจอเขาทุกเช้าอ่ะเขาจะวิ่งข้ามไปข้ามมา
ก็แสดงความเสียใจเนาะ
อย่างนี้ก็ หมดทุกข์ครับอย่างนี้ก็
พี่นะหมดเขาก็ไม่ต้องลำบากกันเนาะ
เล่ร่อนแล้ว ใช่ครับไม่ต้องลำบาก
เราก็มองใน ทางที่ดี
ครับผมพี่
ครับผม
หลบรถเลยครับพี่
อ๋อนี่ ครับผมครับ ผมก็จะไปรับลูกสาว <laughs> โอ้โหนี่ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งแกเป็นคนเร่ร่อนครับผม แล้วแกวิ่งข้ามทางไปมาอยู่ตลอดเห็นเขาบอกอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็โอ้ นี่ครับกำลังจะพา เสี่ยบอยครับ ไปทานข้าวนะครับนี่ เสี่ยบอยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าเสี่ยบอยมากรุงเทพทำไมเพราะอะไร <laughs> จะได้ สอบถามด้วยนะครับได้ข่าวว่าเสี่ยบอยนี่ กำลังจะ หารถวิ่ง นะครับ ยังไม่รู้เลยว่าเสี่ยบอย จะเอารถเองหรือจะไปขับให้คนอื่นยังไม่รู้ครับต้อง คอยติดตามเสี่ยบอยเองนะครับผมนี่ครับตอนนี้ก็ อยู่นี่ฮะพาเสี่ยบอยมาด้วยกะว่าจะ พาเสี่ยบอยออกมากินข้าวด้วยนะครับ แต่ พอมาเจอ
ค่าที่เลยที่นั่น
อุบัติเหตุครับคาที่ครับแกเป็นคนเล่ร่อนครับผม
โอ้
แกเป็นคนเล่ร่อนครับปกติผมจะเจอแกตลอดเลยผมเพิ่งนึกได้พอพี่คนนั้นบอกเมื่อกี้ผมก็เลยนึกได้ครับคือ แกจะ มานอนอยู่ตรงป้ายรถเมล์ข้างหน้าครับใกล้ๆกับที่ทำงานลูกสาวผมเดี๋ยวจะพาเสี่ยบอยมากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้เสี่ยบอยจอดกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะเดินไปรับลูกสาว นี่ครับ นี่สั่งเลยเด้อ
ครับ
นี่แหละสั่งเลยไปนั่งแล้วก็ย่างไปสั่งเขาเลยเดี๋ยวไอ้ย่างไปเอิ้นร้านกัน นี่ครับ ก็ มีอุบัติเหตุนะครับผมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยตรงนู้นครับ ไฟแวบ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 อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวให้เสี่ยบอยนั่งทานข้าวครับ เสี่ยบอยนั่งทานข้าวตัวนี้แหละเดี๋ยวผมเดินไปรับลูกสาวกันครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบายครับอันนี้ผมเดินเอามาครับเดินมาตามลูกสาว นี่กำลังเลิกงานครับ